พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้แทนพระองค์อัญเชิญเครื่องสังฆทานพระราชทานถวายแด่พระเทพสิทธาคมนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคห้าครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลตำรวจโทสกลเขตจันทราเป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญเครื่องสังฆทานผ้าไตรพระราชทานและเครื่องไทยธรรมนะครับถวายแด่พระเทพสิทธาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคห้าที่วัดท่าไม้แดงนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตากโดยมีทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหลายท่านเลยนะครับเข้าร่วมในพิธีกัน
พระเทพสิทธาคมหรือว่าสายกิติปาโลนะคะเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคห้ามีนามเดิมว่าสายกันคุ้มเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่หมู่ที่สาม ตำบลวังหิน จังหวัดตากค่ะเรียนจบชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สี่นะคะที่โรงเรียนวัดท่าไม้แดงอุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ที่วัดมณีบรรพตวรวิหารโดยได้รับฉายาว่ากิติปาโลระดับการศึกษาทางพระพุทธศาสนานักธรรมชั้นเอกและเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระเป็นพระราชาคณะขั้นเทพนะคะฝ่ายวิปัสสนาธุระ ค่ะ
ใช่แล้วครับนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดตากนั่นเองนะครับก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้เลยนะครับ